หลายวันแล้วน้องนนท์ดีขึ้นไหมคะ
ครับก็น่าจะ ก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วกันครับแล้วก็ ครับคงแค่นี้แหละมั้ง <chuckles> ครับผม
ค่ะ
ได้
นนแข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
ก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวบ้างครับเป็นบางวันเหมือนแบบบางคืนรู้สึกว่าเฮ้ยหลับไปเออเราเหมือนได้หลับเยอะนะแต่จริงๆตื่นขึ้นมาเพิ่งนอนไปได้2-3ชั่วโมงแล้วก็ ก็แปลกดีครับผม
ทีนี้พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อย
ครับ
กับอาการการป่วยของคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆ คือ ตามที่ทุกคนได้เห็นโพสต์เนาะก็จะมีเหมือนกับว่าคุณแม่เขาจะเป็นมะเร็งมา หลายเป็น10 ปีแล้วครับแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติมาเรื่อยๆครับผมก็ ยังหัวเราะอะไรทานอาหารได้ปกติครับผมแต่ว่าเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็กระทันหันนิดนึงซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าผลชันสูตรแบบละเอียดเนี่ยยังไม่ออกครับผมแต่ว่าเหมือนเอาง่ายๆคือเหมือน วันที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการ <coughs> ไอแล้วมีอาเจียนแล้วมีเลือดปน ค่อนข้างเยอะแล้วก็เลย พาคุณแม่ไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วเหมือนกับ สัญญาณชีพจรก็หายไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เหมือนปั๊ม แล้วก็เหมือนมีชีพจรแล้วก็ปั๊มอีกประมาณ นั่นแหละฮะแล้วสุดท้ายเหมือนชีพจร ไม่เต้น เกิน30นาทีคุณหมอก็เลยบอกว่า เนี่ยมัน ก็คือต่อให้มีปาฏิหาริย์ก็อาจจะไม่ได้สามารถใช้ชีวิตปกติต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยจบที่ตรงนั้นครับ
คือคุณแม่ไม่มีอาการบ่งชี้มาก่อนหน้านี้เลยว่าจะเกิดอาการทรุดหนักหรือว่าอะไรใช่ไหม
เรียกว่าพอตัวผมหรือว่าตัวครอบครัวไม่ใช่หมอเราก็ไม่แน่ใจแล้วกันครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วทุกๆวันเนี้ยคุณแม่ก็จะมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมแต่ว่า วันเกิดเหตุที่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนจำนวนเยอะเนี่ยอันเนี้ยครั้งแรกจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนแล้วแต่ว่า ไปเดินทางไปถึงโรงพยาบาลก็ใช้เวลา ไม่ได้ ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วกันครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดครับผม ครับ
เห็นน้องนนท์เรื่องโพสต์ไลน์ที่คุยกับคุณแม่
ครับอันนั้นเป็นไลน์ของคุณพ่อ ครับไม่ใช่ไลน์ของผมเองเหมือนตอนนั้นคุณพ่อน่าจะอยู่บ้านครับผมตัวผมเพิ่งเสร็จงานจากงานอีเวนต์ในช่วงเวลานั้นก็วันนั้นยังเจอ พี่หมีอยู่เลยใช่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 
ใช่เจอกับพี่
เราพี่น้องกันดูแลจิตใจกันยังไงบ้างตอนนี้
ดูแลนุ่น
ทั้ง
อ๋อก็จริงๆผมว่ามัน จริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าดูแลแล้วกันครับเนี่ยหมายถึงว่าแบบพอเป็นเรื่องจัดงานนู่นนี่นั่นมันก็เอาต้องทำสิ่งนี้ให้มัน ทะลุมันไม่ใช่ตรงไหนเอาให้มันเสร็จ
สำเร็จ
ผ่านพ้นไป
สำเร็จก่อน
ผ่านพ้นให้
อ่า
ครับครับผมครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไป
เรียบร้อย
เศร้าอะไรกันเดี๋ยว <laughs> ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
กำลังใจเยอะมากเลยรู้สึกว่าบ้างคะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ ทุกๆคนที่มาร่วมบุญ กันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็
คุณแม่
และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่า จริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผมแล้วก็ มันก็เลยทำให้มันราบรื่นกว่าที่คิดเยอะเลยครับอืม
อย่างนนท์รู้สึกไงว่าหลายคนพูดถึงแม่เราว่าแม่เราดูแลคนรอบข้าง
เออ
ใช่ใช่
take care เป็นและเป็นห่วงใส่ใจทุกคนเรารู้สึกไงกับตรงนี้ครับ
ใช่ก็จริงๆ จริงๆต้องบอกว่าทุกๆอย่างมันก็ มีผลลัพธ์ออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมอยู่แล้วครับว่าคุณแม่ ดูแล take care ทุกคนดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กำลังใจทุกคนที่มอบให้ตอนที่มางานหรือว่าพวงหรีดต่างๆที่บางทีเราโอ้เราไม่คาดคิดว่าเฮ้ยเรารู้จักกับบุคคลเหล่านี้ด้วยเหรอหรือว่าทุกๆคนที่มาร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็น snack box หรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าอาหารใดๆก็แล้วแต่ครับ หรือว่าทุกๆคนที่มาเป็นเจ้าภาพให้ครับผม
ขออนุญาตถามถึงวันเกิดที่ว่า
ครับ
คนในครอบครัวยกเค้กมาให้นะคะ
ครับ อันนั้นก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงแต่ว่าก็ เราก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ appreciate มากๆครับมันก็เป็น วันเกิดแรกเนาะที่ไม่มีคุณแม่มันก็อาจจะแบบ ยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็ครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาครับ
ตั้งใจจะทำอะไรให้คุณแม่เป็นพิเศษไหมคะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยว 14มิถุนาวันเกิดเดี๋ยววันเกิดคุณแม่ก็ยังเดี๋ยวคุยกับทางที่บ้านอีกทีว่าจะทำอะไรครับอืม
สำหรับนนท์แล้วพี่ขออนุญาตถามนนท์คิดว่ายังมีอะไรที่คุณแม่ยังเป็นห่วงนนท์น้องๆและครอบครัวอยู่ไหมคะ
เออครอบครัว
โอ้ไม่ทราบ <laughs> ไม่ทราบเลยเหมือนกันครับ
แบบคุณแม่ไม่ได้เคยพูดอะไรก่อนหน้านั้นว่าเอ๊ะ
พูดอะไร
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่า เดี๋ยวจะต้องรอให้งานนี้มันผ่านไปก่อนแล้ว คือเพราะว่าบาง message ที่เราไม่เคยได้ยินจากปากคุณแม่เลยบางทีก็จะได้รับมาจากคนที่คุณแม่รู้จัก
อ่า
โดยที่เราบางทีไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแต่ว่าเขาเข้ามาพูดกับเราอะไรเงี้ยว่าคุณแม่ ดีใจกับเรามากเลยนะอะไรเงี้ยครับครับ ครับ
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันฌาปนกิจ รายละเอียดจะเป็นไงบ้างคะพรุ่งนี้
งาน
รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ช่วงเวลาประมาณที่
ผมไม่ได้มี top of the head นะครับ
บ่าย
บ่ายสามบ่ายสามเป็นต้นไปครับส่วนช่วงเช้ามันจะเปิดเหมือนกับพิธีสำหรับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
หลังจากนั้นพี่นนท์ตั้งใจจะนำอัฐิคุณแม่ไป พอจะ มี plan ไว้
อ๋อครับจริงๆจริงๆมันแล้วแต่ความเชื่อคนอะเนาะแต่เท่าที่ปรึกษารอบๆข้างมารู้สึกว่า ส่วนตัวครอบครัวผมแล้วกันจะไม่อาจจะไม่ได้เก็บไว้ครับผมน่าจะปล่อย ปล่อยแล้วปล่อยปล่อยเลยครับเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของแบบ
ลอย
กลัวดูแลหมายถึงว่าคือเราอะดูแลดีอยู่แล้วแต่แบบบางทีเก็บไว้นานๆมีลูกมีหลานบางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบ ดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีมันมีความเชื่อที่ว่าแบบเก็บไว้แล้วบางทีเขาจะ คุณแม่จะไม่ได้ ไปเกิดสู่สุคติอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือทางครอบครัวผมความ ข้อสรุปก็คือคิดว่าไม่น่าเก็บไว้ครับผมใช่ใช่
มีคำสอนไหนที่เราแบบว่า
เออเราจำได้
จำได้ที่คุณแม่ คอยเตือนเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้มีคำสอนอะไรครับคือครอบครัวผมจะไม่ได้แบบ จะไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะหมายถึงว่าคือเราก็ปรึกษากันทุกเรื่องจริงแล้วบางทีมันเยอะมากจนผมไม่สามารถ pinpoint ได้ว่ามันเป็น คำสอนที่จดจำอะไรเงี้ยบางเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมนี่ก็คือ คุยได้ทุกเรื่องจริงแล้วก็ เรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แทบจะเรียกว่าคุยกันทุกวันดีกว่าครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีคำสอนไหนที่แบบ อะไรตราตรึง <laughs> ครับผม
แต่อย่างเวลาเราเป็นดาราอย่างเงี้ยคุณแม่เรา
คุณแม่เป็นต้นแบบอะไรในการใช้ชีวิตให้บ้างอะ
อะอะไรนะ
คุณแม่มีต้นแบบอะไรในการใช้ชีวิตให้กับลูกๆบ้าง
เป็นต้นแบบที่ผมเป็นไม่ได้ดีกว่าครับ <laughs> คือคุณแม่เขาเป็นคน friendly มากๆเนาะแล้วก็เหมือนกับ take care ทุกคนอื่นดีมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็น nature ที่ตัวผมอะ รู้เลยว่าไปไม่ถึงสักทีอะคนที่ใกล้เคียงหน่อยจะเป็นน้องสาวผมหรือพี่สาวผมอะไรเงี้ยครับ รายละเอียดต่างๆที่เวลาคุณแม่เขาแบบเตรียมของขวัญปีใหม่ให้พี่ๆสื่อข่าวทุกคนก็น่าจะ น่าจะเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วคุณแม่ผมแบบเขา ลงรายละเอียดมากๆอะไรเงี้ยครับ
นนท์อย่างเวลาตอนนี้เรามีอาชีพเป็นดาราคุณแม่เขามีการบอกไหมว่าต้องรักษาอาชีพนี้มันยังไงบ้างหรือ ต้องยังไงกับมันบ้างกับการเป็น
อยู่ตรงนี้
เอ่อจริงๆผมว่าน่าจะเป็น ผมจริงๆผมไม่รู้หรอกว่าในภาพ อาชีพนี้ของคุณแม่เป็นยังไงแต่ว่าผมรู้สึกว่า แต่เรารู้สึกดีใจทุกครั้งแล้วกันที่เหมือนกับ เวลาเพื่อนๆคุณแม่เขาพูดถึงเราแล้ว โอเคฮู้โอเค <laughs> แล้วผมเห็น ในตาคุณแม่ว่าแบบเขารู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่า ถูกต้องนะหมายถึงว่าคิดว่าสิ่งที่เราทำมามัน ถูกต้องประมาณหนึ่งแล้วกันครับ <clears throat> ครับ
นน
แฟนๆก็ได้ค่ะหลายคนอาจจะไม่ได้มาแต่จริงก็ส่งกำลังใจแฟนๆเรา
ครับครับครับ ครับ ครับ
ขอบคุณ
อ๋อครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามแล้วก็ support ผมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับผมตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้นะครับผมแล้วก็ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนไปเรื่อยๆครับ
นนมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่บ้างไหม
เดี๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้ทีเดียวแล้วกันครับพี่ใช่ๆๆครับผม
แต่มีเรื่องในใจที่อยากจะคุยกับแม่ไหม
ก็มีอยู่แล้วครับ
ใช่ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ